สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ SWU NEWS รายการที่นำเสนอข่าวสารและสาระดีๆ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและภายนอกองค์กรด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบกับดิฉันพิชยาพรโพสง่านิสิตคณะมนุษยศาสตร์
ครับผม และผมอัศริพงษ์ประมวลการนิสิตจากคณะศึกษาศาสตร์ครับ วันนี้เรามาเรื่องข่าวแรกกันที่เรื่องของ ICT ก็แล้วกันนะครับพินครับ
ค่ะ
ทางบริษัท True Corporation นะครับ โดย True Innovation เนี่ยได้เปิดตัวโครงการ True Labs ซึ่งนำร่องจับมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือได้แก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองครับ
ค่ะ
โดยจุดมุ่งหมายสำคัญของโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อส่งเสริมงานวิจัยภาคการศึกษา เชื่อมโยงกับผลงานนวัตกรรมยุคใหม่เพื่อตอบโจทย์ทางภาคธุรกิจ และก็นอกจากนี้ยังมีการตั้งทุนวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกด้วยนะครับ และโอกาสศึกษาดูงานต่างประเทศแก่นิสิตนักศึกษาและก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจากการจัดประกวดโครงการ True Labs Contest เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นวัตกรจากสถาบันการศึกษาแสดงความรู้ความสามารถของผลงานนวัตกรรม และความต้องการของทางภาคธุรกิจด้วย สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติได้อย่างแท้จริงด้วย ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของการประกวด True Labs Contest เนี่ยก็จะเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ร่วมโครงการ True เนี่ยนะครับเป็นจำนวนทีมทีมละ 5 คนจาก 2 สาขาวิชาด้วยกัน อันได้แก่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และก็สาขาวิชาสังคมศาสตร์นะครับ โดยแต่ละทีมเนี่ยจะต้องนำเสนอแนวคิดและผลงานวิจัยภายใต้ 7 หัวข้อที่เขาได้กำหนดไว้ ซึ่งสามารถเข้าไปคลิกดูรายละเอียดและสมัครกันได้ที่ทาง Facebook /truelabs.innovation นะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมเลยนะครับ
ค่ะและในมหาวิทยาลัยของเรานะคะอย่างที่เป็นรู้กันว่าอัตลักษณ์นิสิตของเราเนี่ยทั้ง 9 ข้อหนึ่งในนั้นก็คือพร้อมด้วยศาสตร์และศิลป์นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ได้ส่งเสริมด้วยการมีหอศิลป์ภายในมหาวิทยาลัยด้วยนั่นก็คือ
ครับ
G23 นั่นเองค่ะและช่วงนี้นะคะก็ได้มีการนำจัดแสดงผลงานศิลปะในหัวข้อธรรมชาติผู้คนบนเส้นทางเทพสิริสุขโสภาค่ะ ขอเชิญร่วมงานนิทรรศการศิลปะผลงานจิตรกรรมเนื่องในวาระ7ทศวรรษแห่งชีวิตของเทพสิริสุขโสภาศิลปินและนักวาดภาพประกอบหัวข้อธรรมชาติและผู้คนบนเส้นทางเทพสิริสุขโสภาณหอศิลป์ G23 ชั้น 2 อาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวศรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนิทรรศการนะคะจะจัดแสดงขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง 30 สิงหาคมเวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหยุดวันจันทร์ค่ะสำหรับการติดต่อสอบถามนะคะทำได้ด้วยการโทร 026495000 ต่อ 15651 ค่ะ สำหรับงานศิลปะเนี่ยนะคะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยจะได้ชมความงามของธรรมชาติ
ครับ
บ้างค่ะทั้งที่ในปัจจุบันนะคะมหาวิทยาลัยของเราก็ได้อยู่ในกลางใจเมืองเลยเนาะการได้ชมสิ่งที่แปลกใหม่ไปก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ครับ ครับผมสำหรับคนที่สนใจก็สามารถไปเชิญชมกันได้นะครับผมมาถึงข่าวต่อไปเป็นการรับสมัครอีกแล้วนะฮะทางกสทช.จัดประกวดหนังสั้นรองรับยุคดิจิทัลครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.นะครับได้จัดประกวดโครงการหนังสั้นรู้เท่าทันสื่อภายใต้แนวคิดรู้เท่าทันสื่อวิทยุโทรทัศน์ในยุคดิจิทัลนะครับให้กับนักศึกษาและก็นิสิตและประชาชนทั่วไปด้วยนำเสนอแนวคิดหรือมุมมองด้านการรู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิทัล มาถ่ายทอดผ่านหนังสั้นนะครับซึ่งสำหรับหนังสั้นที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับทางสำนักงานกสทช.ก็จะนำไปเผยแพร่สู่ประชาชนผ่านทางช่องทางต่างๆที่เหมาะสมเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้ตระหนักและก็ตื่นตัวในเรื่องของสิทธิของตนในฐานะพลเมืองและผู้บริโภคสื่อที่มีความเข้าใจและก็มีความเข้มแข็งแล้วรู้ทันอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.nbtc.go.th เปิดรับสมัครวันนี้จนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ข่าวต่อไปค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับนักกายกรรมชื่อดังระดับโลกประเทศแคนาดาค่ะซึ่งได้ทำการแสดงผาดโผนโหนสลิง 50 เมตรและพลาดท่าตกลงมานะคะเสียชีวิตเลยค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากนครรัฐเวกัส รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาว่าหนึ่งในนักแสดงของเซิร์กดูโซเลคณะกายกรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากแคนาดาพลาดท่าตกพื้นเสียชีวิตระหว่างทำการแสดงผาดโผนโหนสลิงบนความสูง 50 เมตรในนครลาสเวกัสท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ชมจำนวนมากค่ะซึ่งนายกีลาลิเบตหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มการแสดงคณะนี้นะคะแถลงความเสียใจต่อการจากไปของนางซารากูยาคุณแม่ลูกสองวัย 31 ปีเท่านั้นที่ประสบอุบัติเหตุขณะทำการแสดงที่เป็นการแสดงชุดสุดท้ายและเป็นไฮไลท์ของงานที่โรงแรม The MGM Grand Las Vegas ด้วยเหตุนี้คณะเซิร์กดูโซจึงได้ประกาศยกเลิกการแสดงชุดดังกล่าวในรายการตระเวนแสดงทั่วโลกอย่างไม่มีกำหนดซึ่งถือเป็นการเสียบุคลากรครั้งแรกของคณะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยถือว่ามีผลกระทบต่อนักกายกรรมทั่วโลกนะคะที่ต้องระมัดระวังและรักษาความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับผมมาที่ข่าวต่อไปอันนี้ก็กายกรรมเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ใช่เป็นการโหนสลิงอันนี้เป็นการเดินนะครับเดินบนเชือกข้ามแกรนด์แคนยอนกันเลยครับ ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นนักกายกรรมคนหนึ่งที่กำลังเดินผาดโผนบนเส้นเชือก เขาชื่อว่านิกวาเลนดานะครับ สามารถเดินข้ามแม่น้ำลิตเติ้ลโคโลราโดได้บนความสูงถึง 1,500 ฟุตเลย โดยใช้ลวดสลิงเพียงแค่ 2 นิ้ว ขึงผ่านหน้าผาแกรนด์แคนยอน แล้วก็เดินข้ามโดยไม่ใช้เครื่องป้องกันใดๆเลย อันนี้น่าหวาดเสียวมากนะฮะ
ค่ะ
นิกใช้เวลาข้ามแกรนด์แคนยอนเป็นเวลาเพียงแค่ 22 นาทีเท่านั้นฮะ
อืม
แล้วก็มีการได้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Discovery ด้วย แล้วก็ทางด้านล่างก็ยังมีผู้ชมที่ยืนชมเหตุการณ์ต่างก็ชื่นชมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกับเขาด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางเจ้าตัวบอกเนี่ยนะครับว่าระหว่างการแสดงมีลมแรงมาก แล้วก็ต้องใช้สมาธิอยู่ตลอดเวลาในการเดินข้าม ซึ่งนอกจากนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนิกคนนี้เนี่ยก็ยังได้เคยเดินข้ามน้ำตกไนแองการาด้วย และทำลายสถิติ Guinness World Record มาแล้วด้วยนะครับ
ต่อมาดูศิลปินชาวอังกฤษค่ะที่สร้างความฮือฮามากนะคะแก่ผู้ชมซึ่งเขาเนี่ยได้ทำจิตรกรรมวาดพื้นค่ะให้กลายเป็นดูเหมือนเป็นตึกขึ้นมาซะอย่างนั้นค่ะและผู้คนนะคะก็ได้ไปทำท่าเป็นแมงมุมบ้างล่ะเป็นสไปเดอร์แมนบ้างล่ะค่ะ
ครับ อืม
ดูเหมือนว่าไปปีนป่ายอยู่บนตึกจริงๆเลย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า นายลินโดอีริช ศิลปินคนหนึ่งได้สร้างศิลปะภาพลวงตาที่มีชื่อว่า ดาวสตันเฮาส์ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยออกแบบให้มีลักษณะเหมือนอาคารในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 วางอยู่ในแนวระนาบกับพื้น โดยมีกระจกขนาดใหญ่ตั้งเอียง 45 องศาค่ะ เพื่อสะท้อนภาพให้เหมือนว่าอาคารนี้ตั้งอยู่จริงๆ และมีผู้คนเข้าชมนะคะ สามารถเดินบนผนังอาคารเหล่านี้ได้อย่างสบายๆ ซึ่งศิลปะภาพลวงตาดังกล่าว สร้างความประหลาดใจและดึงดูดใจให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยมาทำท่าทางปีนตึกราวกับพวกเขาเป็นมนุษย์แมงมุมเลยล่ะค่ะ โดยงานศิลปะชิ้นนี้จะเปิดให้เข้าชมในวันที่ 4 สิงหาคมเท่านั้น ขณะที่ผู้ชมคนหนึ่งกล่าวว่ามันเป็นงานศิลปะที่ไม่ยุ่งยาก แต่ก็ทำให้ผู้คนมีส่วนร่วมและรู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับงานชิ้นนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะวันที่ 4 สิงหาคมนี้ตามไปดูกันค่ะ พักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาช่วงต่อไปของ SWU News ในช่วงที่ 2 ค่ะ
คนเรามีต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน ต้นทุนที่ว่านี้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่รถ แต่เป็นต้นทุนทางใจ ใจที่มุ่งมั่น ทำตามฝัน ใจที่คิดในสิ่งที่ต่าง ใจที่เข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใจที่อยากเอาชนะอุปสรรค หรือใจที่ยอมรับ แต่ไม่เคยยอมแพ้ ทั้งหมดคือใจที่กล้าก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง ความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อยู่ที่ใจจะเลือก เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ SWU News นะครับ เราไปเรียกรอยยิ้มกันหน่อยดีกว่าฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะก็น่ารักดีนะครับมาว่ากันเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า
มาดูนักมายากลชาวอังกฤษนะคะที่ชื่อว่าไดนาโมเขาเนี่ยได้ทำการแสดงโชว์บนรถบัส2ชั้นค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยผู้คนข้างๆรอบกายนะคะซึ่งงงและก็ทึ่งอึ้งเสียวไปเลยตามไปดูค่ะว่าเป็นอย่างไรไดนาโมนักมายากลอังกฤษโชว์กลสุดทึ่งด้วยการลอยตัวแตะมือไว้ที่หลังคารถบัส2ชั้นในขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวไปด้วยนะคะทำให้เขาเนี่ยดูเหมือนว่าลอยอยู่บนอากาศที่ว่างเปล่าอย่างไรอย่างนั้น
อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ทำให้ <laughs> ใช่ค่ะทำให้ผู้คนรอบข้างนะคะก็ตามมาดูเลยค่ะทั้งสองข้างทางนะคะแล้วก็รวมถึงผู้โดยสารที่อยู่ในรถบัสคันนั้นด้วยก็อึ้งทึ่งแล้วก็เสียวอย่างที่บอกเลยค่ะส่วนเว็บไซต์
อืม
Daily Mail นะคะได้รายงานเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าไดนาโมหรือสตีเวนเฟรนนักมายากลหนุ่มวัย 30 ปีโชว์กลเจ๋งให้ชาวลอนดอนได้ประจักษ์กับสายตาค่ะด้วยการลอยตัวตามไปกับรถบัส 2 ชั้นที่สูง 15 ฟุตหรือประมาณ 4.5 เมตรนั่นเองในขณะที่มือข้างขวาของเขาแปะไว้กับหลังคารถค่ะทำเอาผู้คนหงุนงงกับสายตาที่เกิดแล้วก็เกิดความสงสัยขึ้นมาด้วยนะคะว่าเอ๊ะลอยตัวได้ยังไงหรือว่าเอายึดสลิงไว้ตรงไหนนะ ภาพเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหม
ครับก็ไม่น่าเชื่อจะทำได้นะ
นี่ก็ เป็นความบันเทิงที่ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความสุขไปกับศิลปะของเขาอย่างหนึ่งนะคะ
ครับช่วงนี้เรื่องแปลกมาบ่อยนะครับเราไปดูเตียงนอนกันบ้างครับเตียงนอนแปลกๆอันนี้ถ้าไม่แปลกคงไม่ใช่ข่าวดังเพราะเป็นเตียงนอนที่แพงที่สุดในโลกครับ
จะราคาแพงขนาดไหนคะเนี่ย
โอ้โหอันนี้ต้องติดตามดูนะฮะเตียงขนาด King Size หลังนี้มีชื่อว่า Royal State Bed นะครับซึ่งทางด้านของผู้จัดการบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเตียงแห่งหนึ่งเนี่ยที่มีอายุมากกว่า105ปีของอังกฤษเนี่ยนะครับกล่าวว่าการนอนหลับฝันดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนับเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ทีเดียวเพราะเตียงหลังนี้ถูกผลิตขึ้นโดยช่างฝีมือคนเดียวที่ออกแบบเฉพาะตามน้ำหนักและก็รูปร่างของลูกค้าแต่ละคนด้วยนะฮะโดยใช้เวลานานถึง700ชั่วโมงในการผลิตเลยนะครับ
โอ้โหเยอะจริงๆค่ะ
ขณะที่เตียงนอนที่นอนแล้วก็หมอนนะครับจะยัดไส้ด้วยขนแกะแคชเมียร์จากมองโกเลียแล้วก็ขนหางม้าสีทองจากม้าละติน มาฟังราคาของเตียงหลังนี้กันดูนะครับอยู่ที่ราคา
ค่ะ
175,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดราวๆก็ไม่แพงเท่าไหร่ 5,250,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหใครจะกล้านอนคะเนี่ย
นั่นสิฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับของโลกเรา
ค่ะตามมาดูนะคะเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ของเราก็ก้าวหน้ามากเลยทีเดียว
ครับ
ในองค์กรนาซาค่ะตอนนี้นะคะได้ปล่อยยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงอาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
เราจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต้องติดตามค่ะ องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาปล่อยยานอวกาศไอริสเพื่อสำรวจดวงอาทิตย์และไขปริศนาเรื่องพลังงานของดวงอาทิตย์โดยยานอวกาศไอริสมีความยาวประมาณ 2 เมตรและมีน้ำหนัก 181 กิโลกรัมซึ่งถูกติดตั้งอยู่กับจรวดเพกาซัสโดยภาพหลังจากการสำรวจขึ้นบนโคจรพ้นบรรยากาศแล้วเนี่ยนะคะก็ได้ทำการปล่อยยานอวกาศไอริสออกส่วนภารกิจของยานไอริสลำนี้คือการใช้กล้องโทรทัศน์รังสีอุลตราไวโอเลตที่มีคุณสมบัติพิเศษจับภาพบริเวณพื้นผิวดวงอาทิตย์และบรรยากาศด้านนอกที่มีความร้อนอุณหภูมินะคะสูงเป็นล้านองศาเลยทีเดียวซึ่งเรียกว่าโคโรนานั่นเองโดยการปฏิบัตินี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเคลื่อนย้ายพลังงานของพื้นผิวดวงอาทิตย์ไปยังชั้นบรรยากาศโคโรนานอกจากนี้นะคะยังช่วยไขปริศนาการปล่อยรังสีอุลตราไวโอเลตของดวงอาทิตย์ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสภาพอากาศบนโลกของเราอีกทั้งยังช่วยหาวิธีป้องกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากอิทธิพลของเปลวสุริยะหรือพายุสุริยะอีกด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเวลาที่เกิดพายุสุริยะหรือว่าเปลวสุริยะเนี่ยนะคะก็ทำให้การสื่อสารบนโลกของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงผิดพลาดแล้วก็ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่เคยเป็นนะคะซึ่งการศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ
ครับ ข่าวเมื่อสักครู่นี้คือได้ขึ้นไปถึงอวกาศใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เกือบจะขึ้นไปถึงอวกาศนะครับแค่เกือบๆนะฮะ ทางสำนักข่าวต่างประเทศได้เผยคลิปนาทีระทึกเราไปชมกันดูครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นภาพนาทีระทึกที่ขณะจรวดบรรทุกดาวเทียมของรัสเซียที่ส่งไปโคจรในอวกาศนะครับเกิดระเบิดขึ้นหลังจากถูกปล่อยจากศูนย์ปล่อยยานอวกาศในคาซัคสถานได้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยแหละฮะเป็นเหตุทำให้จรวดและดาวเทียมที่บรรทุกอยู่ข้างในมีมูลค่ามหาศาลเสียหายยับเยินเลยนะครับส่วนสาเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่คาดว่ามาจากเครื่องยนต์ขัดข้องแต่ยังต้องสืบสวนต่อไปเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับขณะเดียวกันทางการได้ประกาศเตือนภัยพร้อมทั้งอพยพประชาชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยให้ห่างจากรัศมีของอุบัติเหตุด้วยเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากแก๊สพิษ สำหรับอุบัติเหตุดังกล่าวเป็นนับว่าเป็นครั้งที่2ที่รัสเซียล้มเหลวในการปล่อยจรวดในรอบ3ปีนี้เลยนะครับ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับรัสเซียนะคะที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าต่อไปเพื่อการศึกษาของโลกเราจะได้ล้ำหน้ายิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเริ่มต้นใหม่ได้หากเราไม่ยอมแพ้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมพวกเราเสมอมาค่ะคุณผู้ชมท่านใดมีข้อแนะนำหรืออยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับพวกเรามาร่วมคุยกันได้ที่ www.facebook.com/swuchannel ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะดิฉันพิชยาพรภูสง่า
และผมอัศริพงษ์ประมวลการนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ